สี่วิธีดึงดูดคู่รักที่มีคุณภาพ คุณรู้ไหมว่าคนส่วนใหญ่นะ เราจะอยากได้คู่รักที่แบบดูแบบเหนือกว่าเรานิดๆถูกไหมคะ หรือว่าเอ้ยดูโอเคกว่าเรา เราสามารถเอาไปอวดได้ เราสามารถเอาไปบอกคนนู้นคนนี้ได้ เราอยากได้คนนี้มาด้วยความภาคภูมิใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะไปทำอะไรแบบนั้นได้เนี่ยมันต้องกลับมาทบทวนสี่ข้อนี้ด้วยนะคะ แล้วเราก็ต้องทำให้ได้ด้วย ไม่งั้นเนี่ยคุณจะดึงดูดคนที่มีคุณภาพไม่ได้เลยอ่ะสิ่งแรกต้องเป็นคนที่รักและเคารพตัวเองก่อน คุณจำไว้เลยว่านี่คือจุดตั้งต้นของการดึงดูดคู่รักที่มีคุณภาพเลย ตราบใดที่เราเป็นคนที่สื่อสารกับโลกใบนี้นะคะ แสดงพลังงานออกไปว่าฉันอะไรก็ได้อ่าฉันยอมทุกอย่าง ฉันยอมให้เธอเอาเปรียบ ฉันยอมให้เธอยังไงกับฉันก็ได้ ปฏิบัติยังไงกับฉันก็ได้ คนลักษณะแบบนี้จะไม่ได้ความเคารพจากใครเลยนะคะ นอกจากว่าเขามีความคิดลึกๆว่าเขาสามารถที่จะเอาเปรียบคุณได้นั่นเอง คุณจำไว้เลยนะ คนที่เขารักตัวเองเนี่ย เมื่อเขาเห็นการปฏิบัติที่มันไม่แฟร์กับเขาอะค่ะ เขาจะสื่อสารออกไป เพราะมันเป็นการกรองคนที่ไม่ใช่ออกไปโดยอัตโนมัติ ไม่ใช่แบบทนฝืนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็หวังสักวันนึงว่าเดี๋ยวเขาคงรักเราเอง มันเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะ เข้าใจใช่ไหมคะ เรื่องนี้จะต้องทำความเข้าใจมากๆเลย เพราะว่าการรักตัวเองมันทำให้คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากขึ้น ข้อที่สองค่ะ พัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่เติบโตอยู่เสมอนะ เป็นคนที่ไม่ย่ำอยู่กับที่นะคะ ให้เราจำไว้อย่างนี้ว่าคนคุณภาพเนี่ยเขาชอบอยู่กับคนที่เติบโตอยู่ตลอดเวลา เขาชอบอยู่กับคนที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลา เขาชอบคนที่ดูแลธุรกิจได้ ดูแลตัวเองได้ ดูแลสุขภาพตัวเองเป็น อะไรอย่างเงี้ย ดูแลวิธีคิดของตัวเองได้ นี่คือคนคุณภาพ เขาอยากอยู่ใกล้ เก็ตไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเวลาของเราเนี่ยในการไปไล่ล่า ในการไปพยายามที่จะให้ใครมารักเนี่ย เราต้องทำสิ่งนี้ก่อนเนาะ ต้องดูแลเรื่องทั้งหมดโลกของเราตรงนี้ให้ได้ซะก่อนนะคะ พัฒนาตัวเองให้ได้ เพราะยังไงเนี่ยคุณหนีไม่พ้นหรอกที่คนคุณภาพเนี่ยเขาก็อยากได้คนที่เขาอวดได้เหมือนกัน ข้อที่สามนะคะ เป็นคนที่สื่อสารแบบมีคุณภาพ สื่อสารแบบตรงไปตรงมา คนคุณภาพนะ เขาไม่ชอบมานั่งเล่นเกม ทำอะไรให้เขาสับสน มันเสียเวลานะคะ เพราะเขาต้องมีอะไรให้ทำมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เราจะพบเจอคนแบบนี้ การสื่อสารของเรา การวางตัวของเราเนี่ย ต้องเป็นอะไรที่มันตรงไปตรงมาชัดเจนเนาะ มีวุฒิภาวะ มีความเป็นผู้ใหญ่ เก็ตไหม เรื่องนี้คนคุณภาพจะมองคุณมากๆนะคะไม่ใช่มาเล่นเกมแบบโอ้โหซับซ้อนวุ่นวาย ก็คือเขาก็จะเห็นด้วยว่าที่เราเป็นคนซับซ้อนจัง เป็นคนที่แบบเข้าถึงยาก เป็นคนที่เข้าใจยากอะไรอย่างเงี้ย พอนึกถึงว่าต้องใช้ชีวิตร่วมกันน่ะ บางทีมันก็ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับเป็นภาระทางใจมากขึ้น ข้อที่สี่ค่ะ จงเลือกอยู่กับสังคมคุณภาพ ข้อนี้คุณจะหนีไม่พ้นเลยนะคะ เพราะว่าเราอยากได้คนแบบไหนอ่ะ เราจะรู้ได้เลยว่าคนแบบนั้นจะไปอยู่ในสังคมประมาณไหน เห็นไหมคะ สมมุติเราไปเจอคนที่เขาเที่ยวเตร่ไม่ทำงานทำการอย่างเงี้ย เราจะไปเจอคนที่มีคุณภาพอยู่ในนั้นไหม ยากถูกไหมคะ ค่อนข้างยาก อาจจะมีแต่มันยากมาก เพราะคนคุณภาพเขาก็จะอยู่อีกสังคมหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเองนี่แหละจะต้องพาตัวเองไปอยู่ในสังคมดีๆด้วย ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้แฟนที่เขาเป็นคนที่มีคุณภาพนะคะ คุณมั่นใจว่าคนเหล่านี้ก็จะเลือกสังคมเช่นกันเนาะ ก็ลองเอาสี่ข้อนี้นะคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ครูเกรซมั่นใจว่าถ้าเกิดคุณทำสี่ข้อนี้ได้ดีเนาะ คุณจะดึงดูดคู่รักที่มีคุณภาพแน่นอน ยังไงก็แบ่งปันความรู้ดีๆแบบนี้ให้กับเพื่อนๆของพวกเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่อีกคลิปหน้า ขอหัวใจให้ครูเกรซด้วยนะคะทุกคน